สวัสดีครับ วันนี้ผมหมู่เอ๋พาเที่ยวนะครับ วันนี้ผมมาทำไร่นะทุกคน นู่น คือบรรยากาศสวยมากนะครับ คือตอนนี้ผมมาปลูกข้าวโพดนะครับ ทุกคน คือข้าวโพดเนี่ยกำลังงอกเลยครับ กำลังงอก คือบรรยากาศดีมากนะทุกคน ตอนนี้ผมก็ไม่ได้ไปไหนนะครับ แต่ผมก็มาทำไร่นะครับ คือไม่มีโอกาสได้ถ่ายคลิปให้พี่ๆ FC ดูเลยนะครับ ทุกคน นู่น คือบรรยากาศ วิวสวยมากครับทุกคนนี่ อันนี้ก็ตรงไร่นะครับ ที่พ่อตากับแม่ยายแกให้ทำไร่นะครับ เป็นไร่ข้าวโพดนะครับ ผมกำลังทำไร่นะครับ ช่วงนี้ก็ไม่มีเวลาไปทำคลิปนะครับ ทุกคน ก็บรรยากาศล้อมรอบด้วยธรรมชาตินะครับ นี่ บรรยากาศสวยมากครับทุกคน สวยมากนู่น บรรยากาศดีมาก ตอนนี้ผมก็ทำไร่นะครับ ทำได้ประมาณ 2 ถึง 3 วันแล้วครับ วันนี้ก็คือวันที่ 3 นะทุกคน นี่บรรยากาศนู่น มองไปเห็นแม่น้ำนะครับ ทุกคน นู่น สวยมาก โอเคครับ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปก็ขอคนละหนึ่งไลค์ คนละหนึ่งแชร์ แล้วก็กดติดตามหมู่เอ๋พาเที่ยวด้วยครับ ขอบคุณมากครับ ว้าว ตอนนี้เราก็ทำไร่นะครับทุกคน ทำไร่ข้าวโพดนะครับ ตอนนี้ก็ไถนะครับ ตัวนี้ไถ จุดไล่นก เฮ็ดไฮ่ข้าวโพด
จุดให้มันไปหลายๆ ไอ้หม่องที่มันติดลูกระเบิดให้มันลงไปหลายๆ
เจ๊ตกใจเลย ก็อยู่ให้บ่ได้จุดเลยล่ะ
ฮะ
ปล่อยไปเลย
ถางยากเนาะลุง หก เห็ดไร่เห็ดนา เห็ดข้าวโพดเด้อพี่น้อง
หลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดิน
ตอนนี้เราก็ทำไร่ข้าวโพดนะครับ
ฤดูการปลูกข้าวโพดค่ะ
3 วันละ
บ่แล้วจักเทื่อ
มันอยู่บ่แล้ว คุณผู้คนสิตก
ลงมาเลย เอ้ย ข่าวตกเด้อ มาแล้วอยู่ อยู่เข้าทั่วประเทศ
มื้อฮื้อ มื้อฮื้อ เห็ดละโงกออกพอดี มื้อฮื้อ ครับ มื้อฮื้อ มื้อฮื้อค่อยเก็บเห็ดละโงก มันเป็นไข่ มันหายาก หันมันบานนะจักหน่อย
ไก่ยังคืนพุ้นล่ะ มันไปนอนเฝ้า
ให้มันบานค่อยเห็น
ฮะ ลงความไปนอนเฝ้าด้วยบ่ทันมันน่ะติ
บ่ทันก็ได้กินอยู่ดอก ไปทีหลังก็ได้ขายคือกันล่ะวะ เชิญท่านไปนอนเลย
บ่อดหลับอดนอนดอกเนาะ
โอ้ย บ่ได้งุดดอก
บ่ฮู้ปลามันใดมันออก อากาศนะครับ เฮ็ดไร่ข้าวโพด บรรยากาศ
โปรตีนหายเด้อเฮ้ย วัยรุ่นกำลังบ้าพลัง
ฝนสิตกซ้ำบ่มื้อนี้ แต่บ่ตกก็ดีกันนะ อย่าหยอดข้าวโพด บรรยากาศ
โดนบังคับ
ขยันไม่ใช่อยากมาโหแม่สั่งให้ทำ
บรรยากาศนะครับ เฮ็ดไร่เฮ็ดข้าวโพดนะครับ แขวนเสื้อไว้อยู่พุ้นไล่นก